นี่ออกมาแล้ว เรายอกแม่ เรายอกแม่เราก่อนที่เราจะออกมา สวัสดีจ้า พบกับช่องแอดลำเพลิน Official อีกแล้ว แน่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่ไอ้เอ้ยน้องทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันนะครับ มื้อนี้แอดสิพาทุกคนไปเบิ่ง
ไปดูกันเลยจ้า
ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว แต่ละมื้อเราก็สิมาส่งน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีแบบนี้อีกทุกมื้อทุกมื้อ <laughs> ว่าจะพูดว่าไม่มีขาด บางวันบางวันสถานที่มันไม่อำนวยเราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ แล้วแต่สถานการณ์เด้อทุกคนเด้อ ขอโทษหลายๆ ถ้าบ่ได้ถ่ายกะ มื้อนี้เฮาถ่ายเนาะ เฮาสิไปถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว เฮาบ่ฮู้เด้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิใส่ชุดหยังออกมา เฮาบ่ฮู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิแต่งตัวในสไตล์ใด เฮาบ่ฮู้เลย แต่ก่อนอื่นหมดเฮาจะบอกว่า วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งต้องสวยต้องงามขนาดเลย แต่บ่แต่บ่ฮู้ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งกันเลย ไปกันเลย นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็รายงานสดๆจากหน้าเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งเลย แหน ทุกคนว่าแอดจะไปถ่ายที่อื่นนะสิ ที่จริงแล้วแอดจะมาถ่ายอยู่หน้าเต็นท์น้องนี่แหละ เวลาเวลาน้องออกมาเราก็จะจ๊ะเอ๋น้องเลยแบบนี้นะถ้าเราไปถ้าเราไปถ่ายอยู่ไกลอยู่นู่นไกลๆนู่นเฮาก็บ่เจอน้อง เวลาน้องออกมาเฮาก็บ่ได้เห็นเป็นคนแรก ถ้าเฮาอยู่นี้ ทุกคนออกน้องอุ๋งอิ๋งออกมาทุกคนก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยเด้ เออเฮาก็เฝ้าอยู่นี่แหละเนาะ นี่อยู่ข้างในแม่หน่อยเราก็เย็บมาลัยอยู่ โอ้ยโอ้ยกล้องกะกล้องกะกล้องกะย้อนแสงดีดีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ภาพภาพเสียงบ่คมชัดก็ขอโทษหลายๆเด้อ นี่ แม่น้อยเราก็อยู่ในนั่นเราก็ยิ้มมาลัยอยู่ป๊าดดิออกมาแล้ว เรายอกแม่ เรายอกแม่เราก่อนที่เราจะออกมาเราก็ยอกแม่เราก่อน เห็นไหมแอดบอกแล้วว่าทุกคนจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแรก ที่ช่องแอดลำเพลิน Official เนี่ย ออกมาขนาดอยู่ในเต็นท์เราก็เห็น ขนาดอยู่ในเต็นท์เราก็เห็นอยู่ข้างในหัวโผล่โผล่โผล่ออกมา นี่เห็นบ่นะเอ้าคือดำแท้ที่จริงน้องขาวเด้อที่จริงน้องบ่ได้ดำเด้อทุกคนแต่กล้องแอดอะมันมัวๆหน่อยนึง <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะแต่เรารู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งออกมาแล้วนี่ มื้อนี้รถพระก็อยู่บักไกลๆเดี๋ยวเราสิพาน้องไปไหว้พระก่อนขึ้นเวที โอ้ยพอกันใส่ก็ได้ นี่ มื้อนี้รถพระบ่ได้อยู่หลังเวทีเพราะว่าหลังเวทีเขาแคบ รถพระก็เลยมาอยู่ข้างๆพี น้องก็เลยได้ได้ย่างมาไกล แต่บ่ไกลปานใดดอก
เป็นไงพ่อการใช้กินข้าวก็ยังบนวังเลี้ยง
กล้องก็ย้อนแสงดีดีเนาะ
อยากอยู่นะอยากมาฝากมาต้อน
นี่เด้อทุกคน ชุดสีชมพูหวานแหวว หวานแหววหวานแหววใส่นาฬิกาสีดำ ใส่แหวนทอง ใส่ตุ้มหูน้ำเงิน ก็เบิ่งกล้องค่อยแหน่คือมัวแท้ <laughs> กล้องค่อยคือมัวแล้วกล้องเจ้าคืองามแท้
ต้องซื้อใหม่
โอเค
มันมันลูกมันมันคนเยอะ
จ้า
ไปใส่
มันซอสไอ้
จะเป็นตีเนี่ย
ตื่นเต้น
อากาศดีเนี่ย
เมื่อกี้นี่น้องมาตบมือเฮา เอ้า เจ้าคือเฮ็ดหน้าจังซั่น ไปแล้ว ตอนนี้น้องก็ไปแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเวทีกันเลย ตัดภาพ ตัดภาพไปที่บนเวทีกันเลย
ไอ้มาจะนาแม่ละมันละกี่เปอร์เซ็นต์น้องไม่ห่างเลยบ่ได้เป็นคงเดียวแม่นอายผู้สิวปากกาน้อยที่อายมาจะจอยไปทำมาจริงตายานไอ้ตรงเนี่ยห่างให้ตรงฟังประวังคำและคำเอ่ยประวัติยังไงเคยบอกเคยพา จริงใจต้องการจริงใจอีนี่มีนอบอกสินอยอมมานำอย่างตรงนั้นเคยเคยเรื่อยชีวิตแย่เสือว่ากันขันขาดประสบการณ์น้องกสิสอนทุกตอนตำราสิบอกขัดตอนสิบ่นอนดอกมาอยากลองอย่าลุกอย่ารอก็ขอไปเป็นผู้ซะขอกับน้องนี่ล่ามเพราะว่าน้องมีตัวคนเดียวปกติว่าห้างก็เหี่ยวมาเล่นบักเลียวก็ตากันมาแม่พอคุณมาเล่นลำพูนทิ้งกันเอง โอ้นาอันแม่นหางมันแม่นละพาลูกมาเดินเด้อคนที่เป็นโสดมาได้ปีของเปียวเลยเรามีบ้างกันเดินทางมาพอแฟนมาลำโลกกะคันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกคันได้ อได้อได้ออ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  พอให้เพิ่นเบิ่งแน่แล้วเร็ว ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปากกามีผู้หญิงสวยมาก็น้องคำมาหลอกล่อมาหลอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอมาหลอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอแล้วผูกกับพนันคอไม่ได้หรอกสีกะแล้วผูกกับพนันคอไม่ได้หรอกสีกะยังไงจ้า พวกพ่อทำเชยน้องยังบ่เคยหาใคร อยากแต่ทายมาหลอกให้น้องมัวหนาว หากไอ้ฮักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีระบายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายห่วงเฮือน ไอ้ดึกออกดึกออกดึกออกออกออกไอ้ดึกออกดึกออกดึกออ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 ก ไอ้ดึกออกจะจำเป็นดับเบิลไฮก็บอกแค่ได้เสร็จแล้วมาแล้วจับเป็นห้างเถิดนา ลำเพลินลำเพชรสู่เขาอีลา เฮ้ อย่ารออย่าลุ้นอย่ารอบอกขอไปเป็นคู่ซะต้องขอกับน้องอีลาเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวคนละสีว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นมักเลียวและตากันมาแล้วพอคุณมาเล่นมักสูดถึงกลางเดินสิบเอ็ดจ้าโอ้นาอันแม่ฮักว่านั้นลำพานโลกมาจนยากคนดีเป็นโสดมาเป็นปีคนเดียวเลยมีบ้างนั่งเดินทางมาพอแม่มารับผู้ลูกหล่อคันได้ออก ได้ออกได้ออกออกออกคันได้ออกได้ออกได้ออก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  สามสาวโยกให้เพื่อนบ้างแน่จ้า เอ๊ะเอ๊ะลำเพลงสู่เขาลำเพลง เออเออ คันได้ออกจะจับ